สวัสดีค่ะ พบกันกับกุ๊กหมื่นล้านอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแจกเสื้อผ้า สำหรับเด็กแรกเกิดถึง 1 ขวบ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กติกาเดิมนะคะ ก็คือเราแจกเสื้อผ้าฟรีพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่ต้องการก็ รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายค่าจัดส่งเองนะคะ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆแถวขอนแก่นหรือว่าหนองเรือก็ สามารถมารับได้เลยค่ะ ที่โรงน้ำดื่มฟูลฟิลนะคะ อยู่บ้านหนองกรุงน้อยค่ะ อันนี้ แคปนะคะ กางเกงเด็กแรกเกิดถึง1 ขวบค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเสื้อผ้า มันเป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ อาจจะมีเก่าบ้าง แต่ส่วนเสื้อผ้าไหนที่ลูกไม่ค่อยใส่ก็จะเป็นสภาพดีๆค่ะ ส่วนมากจะเป็นสไตล์แบบเกาหลีนะ แต่อันนี้จะเป็นสไตล์แบบไทย เพราะว่าซื้ออยู่ที่ เซ็นทรัล อันนี้เป็นเกาหลี อันนี้ ซักเก็บไว้ในถุงไม่ได้พับ แบบ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ แจกไปค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสื้อ ผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ เผื่อแม่คนไหนอยากได้ไปใส่นะคะ แจกหมอนข้างด้วยค่ะ เอาไปให้หมดเลยค่ะ ไม่มีที่เก็บแล้วค่ะที่บ้าน แต่เสื้อผ้าแม่ก็เป็นโกดังค่ะ ใส่แค่เสื้อผ้าเดิมๆ แต่ว่าเสื้อผ้ามีเยอะมาก แบ่งปันค่ะ แบ่งปัน แคปมาได้เลยนะคะ0 ถึง 1 ปีค่ะ น่ารักน่ารักก็เยอะนะคะ แบ่งปันค่ะ ผ้าอ้อมก็มีนะคะ เนี่ยลายเป็ด นี่ก็ผ้าอ้อม ถุงเท้าก็มีค่ะ แต่ว่าถุงเท้าเด็กนี่แพงเนาะ ซื้อมาคู่แล้วเกือบ100ถุงมือถุงเท้านะคะ เราจะแจกไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่มีความต้องการก็ทักมาค่ะ ทักมาได้เลยนะ เราขอให้คนที่ ต้องการจริงๆ เราจะส่งให้ค่ะ เนี่ยน่ารักนะ อันนี้คือเอาเวลาที่ลูกหลับนะคะ มาอัดคลิป เพราะว่าถ้าลูกไม่หลับแปลว่า มาไม่ได้ แล้วลูกจะกวนค่ะ อันนี้ดารินซื้อมาแบบแทบจะไม่ได้ใส่เลย ลูกสาวซื้อมาแบบแทบจะไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงน่ารักน่ารัก ส่วนมากจะเป็นหุ้มส้นนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่หนาว นี่ชุดนี้น่ารักเนี่ย ลูกสาวใส่แค่2 ครั้งเอง เนี่ย แค่มาเลยนะ ขนาดไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าให้ลูกสาวเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีประสบการณ์กับลูกชายแบบเห่อลูกซื้อให้เยอะเสื้อผ้านะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ ใส่ไม่ทัน ได้ขนไปบริจาคที่ บนดอยตั้งเยอะ ลูกสาวแทบจะไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าให้นะคะ แต่ก็เยอะเหมือนเดิมค่ะ เสื้อผ้าก็เยอะเหมือนเดิม แค่มาเลยนะคะ คุยไปเรื่อยๆค่ะ แค่มาเลย มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะ ลูกสาวแทบจะไม่ค่อยได้ใส่ ได้ซื้อเสื้อผ้าให้นะคะ แต่ก็เยอะค่ะ เยอะเหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเสื้อผ้าถึงเยอะแทบจะไม่ค่อยได้ซื้อ หรือว่าเราซื้อบ่อยอยู่ แต่ว่า อาจจะไม่สู้พี่อย่างเงี้ย แต่ของพี่นี่แบบเยอะมากๆ แค่มาเลยนะคะ ของพี่อย่างเยอะ ของกวินนะ เสื้อผ้าเยอะมาก มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะ แค่มาเลยนะคะ น่ารักผ้าดีค่ะ เนื้อผ้าดี น่ารัก สภาพ น้องๆของใหม่ค่ะ แต่ก็จะมีบางตัวที่แบบลูกสาวชอบใส่อย่างเงี้ย ก็จะสมบักสมบันหน่อย อันนี้ต้องเข้าใจนะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้ามือสอง แล้วเราก็ แจกฟรีนะ ต้องเข้าใจนะ มือสองแจกฟรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าอ้อมนะ ไม่ได้พับ ก็แจกๆไป ไม่รู้ว่าพ่อแม่บ้านอื่นนะเขามีวิธีการจัดการกับเสื้อผ้าของลูกยังไง บางบ้านก็อาจจะขาย บางบ้านก็อาจจะให้ญาติๆแถวบ้านนะคะ แต่ของเราเนี่ย แถวนี้ก็แจกกันจนเยอะแล้วค่ะ อันนี้เราก็เลยมาทำคลิป แบ่งปันให้เพื่อนๆออนไลน์ ได้มีโอกาส รับเสื้อผ้าของน้องๆไปใส่บ้างนะคะ ให้เด็กๆ อันนี้ซักไว้เราก็ยังไม่ได้พับนะ ต้องพลิกก่อน เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเสื้อผ้ามันเป็นหน้าตายังไง แค่มาเลยนะ แบบยังเยอะ เยอะมากๆ เนี่ย แขนตุ๊กตา เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเราจะมาแบ่งปันเสื้อผ้าแม่บ้างเนาะ แคปมาเลยนะ คือเสื้อผ้าน้องดารินใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย คือแบบเนี้ยรอยแบบนี้ก็จะเป็นพวกรอยช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตของหวานกับเด็กน้อยมันเป็นของคู่กันเนาะ ก็ห้ามไม่ได้ที่เขาจะกินมันก็ต้องเลอะบ้างเสื้อผ้า ก็ต้องเลอะเสื้อผ้าบ้าง ก็แคปมาแคปมา อ่ะ แบ่งปัน จำสูตร ก็จะมีทั้งจำสูตรทั้ง ถุงมือถุงเท้านะคะ ถุงมือถุงเท้า เนี่ยอย่างเงี้ย คือเสื้อผ้าสีมันสีอ่อนแล้วทีนี้ลูกเรากินช็อกโกแลตใส่อย่างเงี้ยมันก็ซักไม่ออกนะคะ ก็มีรอยเปื้อน อย่างแบบสภาพนางฟ้าอย่างนี้ก็มีเนี่ยสภาพนางฟ้า คือ ใส่นับครั้งได้ แทบจะไม่ได้ใส่เลย สภาพนางฟ้าเนี่ย อันนี้ก็น่ารักนะ ตัวนี้น่ะ ซื้ออยู่โลตัส แพงอยู่นะนี่ เสื้อผ้าเด็กเป็นเสื้อผ้าที่แพงอ่ะ อ่ะ มีหมอนข้างกับหมอนนะ เอาไปให้หมดเลย หมวกก็มีนะแรกเกิดนะ ก็จะมีถุงมือถุงเท้า อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตถุงมือถุงเท้า นี่ก็จะเป็นรองเท้า เอารองเท้านี่ซื้อมาแทบจะไม่ได้ใส่เลย ซื้อมาจาก ตลาดต้นจานขอนแก่น เขาถักมือไง อันนี้ก็จะเป็นถุงมือถุงเท้านะ ก็ไว้ใส่กันหนาวนี่แหละ กันเล็บข่วนหน้าอย่างเงี้ย ส่วนใครที่ต้องการก็ ทักมาว่าขอถุงมือถุงเท้าด้วยเราจะคัดไปให้นะ ของ Angry Bird เนี่ยก็มีเยอะถุงมือถุงเท้าแทบจะไม่ได้ใส่ไม่ใช่อะไรเลย เยอะ หมวกก็มี ถุงมือถุงเท้า เยอะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่ญาติ เอาให้นะคะ เขาตัดผ้าขายอยู่แล้วเขาก็แบ่งให้ ดารินใส่ แล้วก็ดารินใส่ไม่ได้แล้วเราก็แบ่งปันต่อนะคะ เด็กเป็นวัยที่แบบ ตัวโตไวมากแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าให้เขา เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เสื้อผ้าจะเยอะนะแล้วล้นตู้อย่างเงี้ยเราก็ต้องระบายออก เพราะถ้าไม่ระบายออกนะ บ้านเราอ่ะจะไม่มีที่อยู่ เพราะบ้านเราก็ไม่ได้หลังใหญ่เนาะ ที่เก็บของก็ไม่ได้มีเยอะ อ่ะ อีกอย่างถึงเราเก็บไว้มันก็ไม่มีประโยชน์กับเราอยู่แล้วอย่างนี้นะ ลูกเราก็ใส่ไม่ได้ แล้วถ้าเราจะขาย เราก็เลยอยากแบ่งปันมากกว่า ถ้าขายเราก็ไม่ได้ขายแพงหรอก สู้เราแบ่งปันไม่ได้ดีกว่า สบายใจ อ่ะ แคปมาเลยนะ หมวก ก็มี หมวกมีน้อยก็มีนะ จมูกมีหายก็ หามาติดเอาก็ได้ค่ะ อันนี้ชุด ดารินนะ เล็กๆ อันนี้ก็หมวก อันนี้จะเป็นกิ๊บติดผมเด็กผู้หญิงนะ ดารินซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย อ่ะ จะแบ่งให้บ้านไหนก็แคปมานะ บ้านไหนต้องการแคปมาเลย ระบายออกระบายออก เยอะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาแบ่งปันอีก ขอให้มีเวลารื้อของก่อน หมดละ อันนี้สำหรับชุดเด็กแรกเกิดถึง1 ปีนะคะ สรุปค่ะ ผู้ปกครองท่านไหนที่มีความต้องการอยากได้เสื้อผ้า ไปให้บุตรหลานของตัวเองนะคะ ก็แคปภาพมาค่ะ ทาง Facebook กุ๊กหมื่นล้าน หรือว่าทาง LINE ID GG8610 นะคะ ทักมาแล้วเราจะส่งให้ท่านฟรีค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายด้านการส่งก็ พ่อแม่ผู้ปกครองก็รับผิดชอบเอานะคะ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่อยู่ละแวกใกล้ๆหนองเรือขอนแก่นก็มารับได้ที่โรงน้ำดื่มฟูลฟิลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแบ่งปันเสื้อผ้าเด็กมือสอง เด็กแรกเกิดถึง1 ปีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแบ่งปันเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊กหมื่นล้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ